เป็นไรอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องลองไม่ต้องลองแล้วทำยังไงอ่ะอย่างนี้ก็อดเล่นดิเฮียไอดีอุตส่าห์ซื้อมาเท่าไหร่นะ
1,000
โอ้เงินตั้ง1,000กว่าจะหาได้กว่าจะเก็บเงินได้เงินถึง1,000 บาทแม่งไม่ได้เห็นใจกันเลยเข้าใจความรู้สึกเลยเนี่ยคนที่มันโดนมันเป็นยังไงแล้วถ้าเกิดขอแม่จะว่ายังไงจะบอกแม่ว่าเนี่ยโดนมาเนี่ยโดนมาอย่างนี้จะว่ายังไงแม่จะว่ายังไง
เป็นโดนด่า
แล้วเก็บเงินนานไหม1,000อ่ะ
ก็แบ่งคนละครึ่งกับแม่
อ๋อแล้ว500 บาทโชกุนเก็บนานไหม เก็บนานเหรอ
เกือบ3 อาทิตย์
บักคาเนี่ยสันดานหมาหน้า เหี้ยไม่ได้คิดถึงใจคนอื่นเลยเนาะทำอะไรแม่งสีสัวแม่งแล้วไม่ได้ผิดแล้วอยู่ดีๆแม่งก็มาทำอย่างนี้เหี้ยแม่ง ทำไปดิ ทำไปดิ เนี่ยน้องแม่งเสียเงิน1,000อ่ะเนี่ยอ่ะมาใกล้มาใกล้พี่อยากให้แม่งได้เห็นเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
บอกเลยงานนี้มีหวังหมดตัวแน่นอนครับ และคนที่ถูกโกงอาจจะเป็นคุณเป็นรายต่อไปก็ได้นะครับทุกๆคน ผมหมายถึงคนที่ดูอยู่นั่นแหละครับ และสิ่งสำคัญนะครับผมต้องบอกว่าไม่มีใครที่ออกมาจัดการพวกนี้อย่างจริงๆจังๆ และก็ไม่มีหน่วยงานไหนที่ออกมาช่วยเหลือในเรื่องนี้โดยตรงทำให้พวกที่โกงเนี่ยเยอะขึ้นเยอะขึ้น และก็ยังลอยนวลอยู่ได้ เรียกได้ว่าคนที่ซื้อขายอะไรที่มันเกี่ยวกับเกมเนี่ยโกงกันเกือบจะ100%เลยก็ว่าได้นะครับ
คือเป็นคนจังซี่
เฮ็ดหน่อย
บ่ได้เฮ็ดจังไดอายเขามาหานี่มึงเว้าดูบอกดูไปกลุ่มไปอีหยังเขานี่สร้างอุสอนมึงเป็นคนดี
และก่อนที่เราจะไปดู